ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะน้องๆทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไล่อัดคลิปวีดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผม พี่ๆนะนะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบตรงไหนก็แอดไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับ พี่ๆนะนะคนไหนสนใจสายใครก็แอดไลน์มานะผม ครับโอเคครับผมมาเริ่มที่องแรกเลยนะผม นี่ครับ ครับเป็นเหรียญเบญจอรหันต์นะผม ครับ อันนี้สร้างโดยอาจารย์สันตินะครับศิลปินประติมากรรมระดับโลกนะผม อันนี้ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับวัดนาคปกนะครับภาษีเจริญนะผมกรุงเทพนะครับ เบญจอรหันต์บารมีห้าเก้านะผม ปีห้าแปดนะผมนี่ครับเข้าไปอ่านประวัติดูได้นะครับ นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับเป็นคล้ายนวะนะครับผมจะต่อโค้ดตรงนี้นะครับผม ครับ ครับศิลปินแห่งชาติสร้างนะครับผม พี่นาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับสวยๆนะครับนี่ครับ เป็นสมปู่ทวดนะครับสมเด็จพระจารย์โตนะครับ นี่หลวงปู่มั่นนะครับครูบาศรีวิชัยแล้วก็หลวงพ่อสดนะครับผม ครับเบญจอรหันต์นะครับผม ครับเหรียญสวยๆนะครับ พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับเข้าไปอ่านประวัติดูได้นะผมปีห้าแปดนะครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับ เดี๋ยวนี้ก็ที่ สามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม เบญจอรหันต์นะครับ เข้าไปอ่านประวัติดูได้นะครับปลุกเสกวัดนาคปกนะครับภาษีเจริญนะครับผม ครับ โอเคครับผม ต่อไปก็เป็น นี่ครับ เหรียญหลวงหลวงพ่อทวดนะครับนี่ครับ หลวงพ่อทวดสิทธิชัยนะครับผมนี่ครับ หลังก็เป็นนี่ครับอาจารย์นองนะครับวัดสายขาวนะครับผม อันนี้สายลูกศิษย์ลูกหาเรียกว่าเหรียญนารายณ์แปลงรูปนะครับผม จะมีตะกรุดนารายณ์แปลงรูปตรงนี้นะครับ ประกันแท้นะครับผม พี่น้าคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม เหรียญจริงสวยนะครับอันนี้สะท้อนไฟนะผม พี่น้าคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เหรียญนารายณ์แปลงรูปนะครับ เหรียญจริงสวยนะครับ หลวงปู่ทวด สิทธิชัยนะครับผมเข้าไปอ่านประวัติดูได้นะครับ หลังก็เป็นอาจารย์นองนะครับ วัดทรายขาวนะครับผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ลูกศิษย์ลูกหาก็เล่นหากันแพงอยู่นะครับ ปลุกเสกปีสามเจ็ดนะครับพิธีใหญ่นะครับ เหรียญ สายลูกศิษย์เรียกว่าเหรียญนารายณ์แปลงรูปนะครับเหรียญนี้ก็ที่ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับปีสามเจ็ดนะครับท่านอาจารย์นองวัดสายขาวปลุกเสกนะครับผม ครับ โอเคครับผม ต่อไปก็เป็นเหรียญ ครับ สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ พรหมรังสีนะครับ มีเนื้อฝาบาทนะครับผมนี่ครับ นี่เป็นเหรียญทำน้ำมนต์นะครับรุ่นสี่นะครับผม ของหลวงปู่ศรีมหาวิโรนะครับวัดป่ากุ้งนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม นี่ปลุกเสกพิธีใหญ่เหมือนกันนะครับเข้าไปอ่านประวัติดูได้นะผมครับเหรียญทำน้ำมนต์นะครับ นี่ครับ ปีห้าสามนะผม ครับ พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม เหรียญสวยๆนะครับ นี่ปลุกเสกมวลสารดีนะครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับผม นี่ครับ หลวงปู่ศรีมหาวิโรนะครับรุ่นสี่นะครับเหรียญทำน้ำมนต์รุ่นสี่นะผม พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม เหรียญนี้ก็ที่สามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม พี่นะนะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม เหมือนกันรังสีอะไรได้นะครับเข้าไปอ่านประวัติดูได้นะผม ทำน้ำมนต์นะครับ โอเคครับผม พี่น้าคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับโอเคครับผม ต่อไปก็เป็น ปิดท้ายด้วย เหรียญหลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับ รุ่นเขาค้อนะครับรุ่นนี้ดังนะครับลูกศิษย์ลูกหารู้จักกันนะครับ ประกันแท้นะผมนี่ครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม นี่ครับวัดสร้างนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับปีลึกนะครับของหลวงปู่นะครับผม นี่ครับเหรียญประสบการณ์เขาค้อนะครับที่ทหารมีประสบการณ์นะครับ พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม เหรียญนี้ก็ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม ครับเหรียญนี้น่าจะหลักพันแล้วมั้งครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับ มาแบ่งปันนะผมพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม เนี่ยปีหนึ่งเจ็ดนะครับ รุ่นเขาค้อนะครับมีประสบการณ์นะผม เหรียญก็สวยอยู่นะครับนี่ครับ นี่ครับสภาพก็ยังสวยอยู่นะครับ สะท้อนไฟนะครับผม ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม นี่ครับปีหนึ่งเจ็ดวัดสร้างนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม นี่ครับ ก็เช่าหลายเหรียญก็เหมือนเดิมครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผม นี่ครับ ยังไงก็เข้ามาต่อรองสอบถามกันได้นะผม พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับ โอเคครับผม ก็เหมือนเดิมครับด้านหลังก็ พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็แอดไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ก็พี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบองค์ไหนก็แอดไลน์แคปรูปมาสอบถามได้ครับผม โอเคครับผมครับผม